ปลาขาวก็ลงแหม
ปลาขาวกระโดดครับผม
ดูลูกพี่
นี่ครับ
ไม่ล่ะ
นี่ครับ ปลาช่อนครับ ปลาช่อน น่าจะเป็นปลาดุกนะครับ นี่ครับ โอ้ยปลาดุกสวยๆเลยครับ แบนสวัสดีครับสวัสดี FC และผู้ติดตามและอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ ไม่ได้ไปใส่นกนะครับวันนี้ก็จะมาใส่กุ้งนะครับ ใส่กุ้งในคลองหน้าบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเหยื่อกันนะครับ เหยื่อก็เป็นเหยื่อ ปลาดุกนะครับ ปลาดุกเม็ดใหญ่ ไม่ได้มีส่วนผสมครับวันนี้เอาแต่ อาหารปลาดุกนะครับ นี่ครับก็ใส่ถุงแบบนี้นะครับ ใส่ถุงแล้วก็เอาไปใส่ ในที่กับดักนะครับ กางเสร็จแล้วก็เอาใส่กับดักนะครับ วันนี้จะลองดู เหยื่อปลาดุกเพียวๆนะครับ ว่ามันจะมี เข้ามากน้อยขนาดไหนครับ เดี๋ยวติดตามรับชมครับ ดูบรรยากาศยามเย็นครับผม ฟ้าก็มืดๆใหม่แล้วครับ บรรยากาศยามเย็นๆครับ ทุ่งนาเขียวครับ นี่ครับก็จะมาใส่ในคลองนี้นะครับ แต่พอดี จะมาใส่พอดี ไม่รู้ใครใส่ไว้ครับฝั่งนู้นครับ ผมก็จะมาใส่ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับใส่ตรงนี้นะครับ นี่ครับกับดัก ลงไปยากหน่อยนะครับมันเป็นทางชันนะครับ เป็นคลองครับ ชันมากครับ เสร็จแล้วครับอันหนึ่ง เดี๋ยวไปดูอันต่อไปนะครับ นี่ครับจะใส่ตรงนี้นะครับ น้ำคลองก็ยังไม่เยอะนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงครับ มันก็ตกมั่งไม่ตกมั่งครับ นี่ครับ ก็ ใส่ให้มันจมลงครับ กุ้งไม่ตายครับ นี่ครับ เสร็จอีกแล้วครับหนึ่งอันครับ ครับก็อันที่3นะครับ กับดักทั้งหมด10อันนะครับ ครับใส่ตรงนี้ครับ ใส่มันจมเลยครับ ปักครับ กล้องจะสั่นหน่อยนะครับ เดินขึ้นเดินลง ในคลองครับ นี่ครับ3อันนะครับ ครับนี่ก็อันที่4นะครับ ใส่ตรงนี้ครับ จมไปครับ ใส่ไปตรงนี้ครับอันที่4ครับ ครับอันนี้ อันที่5ครับ ครับโยนลงไปเลยครับ มันก็ค่อยๆจมลงไปครับ นะครับ เหลืออีก5อันครับเดี๋ยว เอาไว้ไปลุ้น เดี๋ยวใส่เสร็จก็ไว้ไปลุ้น ตอนเช้าเลยนะครับ ลุ้นตอนเก็บเลยครับ ว่าจะได้มากน้อยขนาดไหนครับ ติดตามรับชมอีกนะครับ
สวัสดียามเช้าครับ นี่ครับก็ มาเก็บ กับดักกุ้งครับผม เดี๋ยวติดตามรับชมครับว่าจะได้มากได้น้อยขนาดไหนครับ
มาดูวันนี้ครับ โอ้ ได้เยอะอยู่ครับ โอ้ได้เยอะอยู่ครับผม นี่ครับ โอ้ กุ้งสดๆเลยครับ นะครับ เข้าเยอะเหมือนกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อไปครับผม ดูนี้ครับ <coughs> ตรงนี้นะครับ
มีเหมือนกันครับ มีแต่มีไม่เยอะนะครับ นี่ครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ เข้ามั่งไม่เข้ามั่งครับ ดูนี่ครับ ยากครับ รู อะไรมากัดเป็นรูเลยครับ โอ้ โหได้เยอะครับ ได้เยอะครับพี่น้อง โอ้ เยอะครับนี่ครับ โอ้ สุดยอดเลยครับอันนี้ มีปลาด้วยครับนี่ ปลา ติด มันเข้าแล้วมาออกไม่ได้ครับ ติด ตามรูครับ พอได้อยู่ครับ เยอะอยู่ครับ มา4 อันแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นต่อครับ ลุ้นเรื่อยๆครับผม ดูอันนี้ครับ โอ้ ปลาอะไรด้วยครับ ปลาบูครับ ปลาบูก็เข้าครับผม ปลาบูเข้าครับ ปลาบูตัวเริ่มเลยครับ นี่ครับ ปลาบูตัวใหญ่เลยครับ มีทั้งปลาบูมีทั้ง หอยครับ โอ้ โหตัวใหญ่เลยครับ นี่ครับ ปลาบูตัวหนึ่ง แต่กุ้งก็มีครับกุ้ง แต่มีไม่เยอะเท่าไหร่ครับ มาลุ้นดูนี่ครับว่า จะมีหรือเปล่าครับ กับดักหักแล้วครับ กับดัก หักครับอันนึง หักไปอันนึงครับ โอ้แต่กุ้งก็เยอะครับผม เยอะครับ มีหอย2-3ตัวครับ ตรงนั้นกุ้งหมดเลยครับ เดี๋ยวล้างก่อนครับ ครับ เยอะอยู่ครับ เดี๋ยวลุ้นอันต่อไปครับ เดี๋ยวมาลุ้นดูนี่ครับ โอ้ ไม่ค่อยมีครับ มีน้อยครับ ก็พอได้อยู่ครับ มีไม่เยอะครับผม นี่ครับ ก็ พอได้อยู่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นอันต่อไปครับ ดูอัน ที่8นะครับ อันที่8ที่9ครับอันนี้ ที่9เหลืออีก2อันนะครับ9เหลืออีกอันหนึ่งก็เป็น10อันนะครับ ไม่ค่อยมีครับ ตรงนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็พอได้ครับผม ก็พอได้ครับ เดี๋ยวไปดูอันสุดท้ายเลยครับ อันสุดท้ายครับ มาลุ้นอันสุดท้ายครับ ว่าจะมีหรือเปล่า โอ้ไม่ค่อยมีครับ มีน้อยครับ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ มาแถวๆตรงนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ จะติดก็ใกล้ๆใกล้ๆบ้านนู้นครับ ติดเยอะอยู่ครับ ตรงนี้ก็ได้ อันละนิดละหน่อยครับ นี่ครับ เดี๋ยวไป เทดูที่บ้านครับว่ารวมกันได้เยอะเปล่าครับ เดี๋ยวมาเทดูเลยครับ ไปเยอะเหมือนกันครับผม มีหอยเหมือนกันครับ นี่ครับ มีหอย2ตัวครับนี่ ปลานิดหน่อยครับ กุ้งก็เยอะครับ นี่ก็เยอะอยู่ครับ พอได้อยู่นะครับ เหยื่อก็ยังไม่หมดนะครับ เหยื่อยังเยอะอยู่ครับนะครับ เยอะครับครับ นี่ เยอะอีกครับ นี่ครับยังเทไม่หมดนะครับ เดี๋ยวเทหมดก่อนนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ ก็เทเสร็จแล้วครับ10 อันนะครับ10 อันไอ้ที่เป็นอยู่9 อันนะครับ แต่พอดีอีกอันนึงมันตายครับก็เลยแยกออกครับ มันตาย รู้มันเป็นไรครับมันก็ ปกติมันไม่ตายนะครับ มันติดจมก็ไม่ตายครับ มีเที่ยวนี้มันตายครับผม นี่ครับ ตายเป็นหนึ่ง กับดักนะครับ แยกออกครับ อันนี้ไม่ตายครับอันนี้สดๆนะครับ นี่ครับก็ได้เยอะอยู่ครับนี่ครับ สดๆเลยครับ นี่ครับก็เก็บมาแล้วครับ ก็ได้เยอะพอสมควรครับ ก็ ใส่ทั้งหมด10อันนะครับ ใส่ทั้งหมด10อัน ใส่คลองหน้าบ้านนะครับ ก็ มีคนเขาใส่ด้วยครับใส่คนละข้างครับผมก็ใส่ข้างนึงครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ